สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมคอมีโซนนะครับ และวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Granny นะครับ Granny Legacy นั่นเองนี่นะ มาเราจะมาเล่น Easy กันนะ เพราะว่า มันง่ายดี เออใช่ง่ายๆ มาวันที่1นะครับ เกิดมาในห้องเหม็นๆอีกแล้วนะครับ ยายไม่สงสารแขกเลยนะครับเนี่ยโอ้โหเหม็นเน่ามากเลยนะครับ เราก็จะออกทางประตูนะครับ ไปเลย มาดูในห้องน้ำกันว่าจะมีอะไร มาดูกันโอ้ไม่มีอะไรเลยอะ ไปดูห้องอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนว่ายายอยู่นี่ไหม ถ้ายายอยู่ข้างล่างก็ดีไปนะ แต่ถ้ายายอยู่ข้างบนมันก็จะโชคร้ายหน่อย ก็จะเล่นยากขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าถ้ายายอยู่ข้างบนอ่ะ มันจะทำให้เราหาของยากนะ นี่เราก็ได้กุญแจธนูมาแล้ว เดี๋ยวเช็คแป๊บว่ายายอยู่ไหนนะ โอเคครับ ยายอยู่หลังบ้านตอนนี้แล้วก็ไปห้องธนูได้เลยนะ เราก็จะเอาธนูมายิงคุณยายนั่นเองนะ เพราะว่า จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ มานะครับมาห้องนี้เลยนะ เราจะมาเปิดธนูกันนะ แต่ก่อนแรกเดี๋ยวดูก่อนในนี้มีอะไรบ้าง เพราะยายอยู่ข้างหลังนะยายไม่มาง่ายหรอกพอดีปรับ easy easy อะทำให้ยายแบบว่า เดินช้าลงมากๆเลยนะ มาเตรียมธนูแล้ว ไหนไหนยายอยู่ไหนครับ ขอยิงสักทีหน่อย เออจะได้ไปหาของ แบบว่าให้หลับไปก่อนนะ มามายายมามามา ชึบ หลับไป2 นาทีนะครับ และอันนี้เราสามารถ ยิงตรงนี้ได้อีกนะ เออในตรงเนี้ยทุกคนคงจะรู้แล้วมั้ง แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปโยนไว้ตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราจะทำอย่างอื่นก่อน เออนะหาเช่นหาตรงเนี้ยเนี่ยเจอแล้วเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะหมุนหมุนเออที่มันหมุนเออเอาไปหมุนบ่อน้ำหลังบ้านนะครับ หลังบ้านคุณยายนะ ชืบแล้วก็กลับมาก่อนนะ เพราะว่าเราต้องทำเวลานะเดี๋ยวคุณยายจะตื่นก่อน หาของนะครับ แล้วเราก็เจอครีมสีเขียวนะ เราเอาไปตัดได้3ที่มั้งเออน่าจะตัดได้3ที่ เออไม่ใช่3ที่สิบ่อน้ำข้างล่างก็ตัดได้4ที่ใช่4ที่ เดี๋ยวสเต็ปโอ้ยโยนไม่โดน ยายหลับไปนานอยู่นะครับ2 นาทีเลยนะ เอาของโยนไว้นี่ก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้กลับมาเอาทีหลัง ใช่ หาค้อนให้เจอก่อนนะครับ นี่นะยายร่างสลายไปแล้ว แล้วก็จะเอาหนังสือไปวางนะครับ เพราะว่าเราจะได้กุญแจฟรีนะครับนะเอาเลย ตรงนี้โอ้ยหยิบยาก ได้รีโมทมาด้วยนะครับ นี่ตรงนี้เลย แล้วก็จะไปเปิดห้องข้างล่างต่อนะ แต่วางไว้ก่อนเพราะว่ายายน่าจะเกิดแล้วนะครับ นี่ไปหมุนน้ำหลังบ้านดีกว่าหมุนอะไรไม่รู้เออเนี่ยที่หมุนนะเออเนี่ยตรงนี้เลย มาดูกันว่าจะได้อะไรนะครับ นี่นะครับค้อนนะครับ ได้ค้อน แล้วก็จะเอาค้อนไปทุบ ตรงประตูนะ ตรงประตูแล้วก็ห้องเซเลน่าแล้วก็ แถวแถวห้องนี้มันมีอีกานะครับ ตรงนั้นแหละเราจะเอาไปทุบ แต่เราใช้ไขควงเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ได้กุญแจรถนะครับ มาดูกันว่าใต้กุญไม่ใต้เบาะเนี่ย เอ้ยไม่ใต้ท้ายรถเนี่ยจะได้อะไรนะครับ นี่นะครับได้อาหารอีกานะครับ เราก็จะไปให้อาหารอีกากันนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ ตัวนั้นมี master key นะครับ master key สีแดงๆนะกุญแจดอกแดงๆนะเออใช่ นี่นะเราก็จะเอาไปวางไว้ตรงนู้นก่อน มีเสียงนะครับ แต่ว่าไม่ได้กลัวนะครับ แล้วก็ทุบก่อนนะ ยายไม่มาก็ทุบก่อน ใช่ เออแต่ยายอยู่นั่นแล้ว ไปก่อนดีกว่า แล้วก็ทุบห้องนี้นะครับ นี่เลยเอาไม้วาง ระวังตกด้วย ถ้าตกปุ๊บตัวแตกนะ ลิ้นชักได้ครีมนะครับ ความจริงครีมอยู่นั้นแล้วนะ แต่ว่าเอานี้ก็ได้ใกล้กว่านะค่อยๆเดินนะ เออนะรอด แต่ยายเห็นแล้วนะครับ อุ้ยกดผิด แต่ไม่เป็นไรนะครับ ยายเดินช้าอยู่แล้วนะ ปกติก็เดินช้าอยู่แล้ว เป็นคนแก่ก็อย่างนี้แหละเนาะ ชิวๆเลยนะครับ แล้วก็จะเอากุญแจนี้นะครับ ไปเปิดห้องใต้ดินนะ เอ้ยสวัสดีครับ เจอยายก่อนนะครับ แต่จุกได้นะ เออ ตรงนี้เลยจุกเลยนะ โอ้โห เจอยายจุกเหมือนกันนะครับ ยายก็ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเออมันเป็นแค่ AI นะทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้ว เราเก่งกว่าเราเป็นคนนะครับ เออ ก็เปิดเลยนะครับ เดี๋ยวไปเอาของเพิ่มก่อนนะ โอ้โห ยายมาแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเหยียบ โอ้แย่แล้วนะครับ เหยียบกับดักนะ มาดูกันทันไหม เออ ทันนะครับ นั่นไงว่าแล้ว เพราะว่ายายเดินช้านะครับ ได้ไขควงนะครับ แล้วก็เอาไขควงลงไปกับเราเลยนะ เราจะไปหาของข้างล่างต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะมียายแมงมุมนะครับ ให้เราระวัง เอาใส่แล้วก็ไปนะครับ แล้วก็จะเอาไขควงต่อนะนี่ครับได้มาแล้วนะไขควงมองขวามองซ้ายก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนยายแมงมุมสวัสดีนะ ได้กุญแจเซฟนะครับ กุญแจตู้เซฟนะ เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะ เพราะว่าเราจะขึ้นไปข้างบน บนลิฟต์นะครับ มันมีสองชั้นนะ ตรงเนี้ย เออแต่ผมจำเลขไม่ได้อะผมไม่ได้ดูเลขเลยอะมันเป็นเลขอะไรนะ ลืมแล้ว เดาๆเอาแล้วกันนะครับ โอ้นี่ครับ เดาถูกนะครับ ได้แตงโม ได้แผ่นล็อกคีย์นะครับ เราก็เรียกยายก่อนนะ ก่อนที่จะไปเพราะว่า นี่ชิ้นสุดท้ายแล้วมั้งนะ ต้องไปดูอีกทีนึงก่อนใช่นะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ มาแล้วก็ไปกันดีกว่า